คือที่เราจะร้องเรียนเราร้องเรียนมาเลยครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ผมส่ง
ใจเย็นครับตำรวจแค่มาถามเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ผมว่าถ้าผมถามว่าเราจะ
ไม่เข้าใจ
คือถ้าเราจะร้องเรียนเราก็พูดมาเลยประเด็นที่เราจะร้องเรียน
ไม่ผมถาม
ใช่ไหมเพราะว่าในวอเขาแจ้งมาแล้ว คือเราจะร้องเรียนเรื่องไหนเราก็ร้องเรียนมาจะได้เคลียร์ให้เป็นเรื่องๆไปเราจะ
มันเป็นอะไร
ดิต้องมาหลอกถามว่าไอ้นี่ได้ไหมไอ้นี่ได้ไหมเดี๋ยวผมจะตอบเอง
คุณคิดอะไรขนาดนั้นนะผมบอกแล้วว่าผมมาหลอกถามผมอยากรู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ไงผมก็เลย
คุณจะมาถามเรื่องอะไร
ไม่ผมไม่รู้ผมก็เลยมาถามนี่ไง
พูดมาเลย
แจ้งมายังไอ้โทรไอ้ผู้อยากไปส่งสายกับตำรวจวะ
แจ้งไม่ได้ แล้วตำรวจมันมาให้เบอร์ขนาดนั้นแล้วพี่ก็น่าจะรู้มืออยู่แล้ว
แล้วมันไม่ให้ทำไมอ่ะไปถาม
อันนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ดิใช่ไหมนะ
เออเอ้า
ใช่ ต้องทำอะไรไม่ได้
เออ
ตำรวจมาคนใหม่ตำรวจมาปุ๊บเขาก็มาถาม
ไม่ก็มันโดนขังบ้านอย่างนี้มันต้องทำยังไงอ่ะมันก็ต้องตามนั้นดิถูกปะล่ะ
ทำอะไรไม่ได้
จะเอาภาพหลักฐานจากไหนอะเขาไม่ให้เข้าบ้านถูกปะ แต่มันมี
รั่วเลยเฮียให้เบอร์ผู้แจ้งแหละแล้วให้เจ้าของบ้านโทรมาขู่ไอ้เฮียอันนี้ถ้าไม่ใช่ผมแล้วเป็นแบบ
ไม่มันกินมันหลังมันไม่เห็นวางไม่อะไรนะมันบอกว่าฮัลโหลครับเล็บเพชรฟ้าเลเบลล่างแค่นั้นเองมันมีเบอร์กูเคยเมมเบอร์กับมันไว้ตอนแรกๆอ่ะเออ
มันไม่มีเบอร์ผมไงมันวักใส่เลยไอ้เหี้ยเด็กน้อยก็โดน
ไอ้หลังอะนะ
ใช่ครับใช่ใช่ หาตำรวจ
ตำรวจไม่ได้ ตำรวจคนไหนอะ
โหลครับโอ้โหมายิงเล่นฮัลโหลครับ
สอนอเปล่า
เขาว่าไงว่าไง
คุณตำรวจครับ
ไม่ใช่คนนี้นะพี่
ไม่ผมถามหน่อยครับว่าถ้าการโทรแจ้งแบบว่าโทรแจ้งตำรวจนะครับให้ไปนู่นไปเนี่ยครับตำรวจเขาแจกเบอร์ผู้แจ้งด้วยเหรอครับ
ไม่นะครับ
อ้าว
ใช่หรอครับ
ไม่นะเขาไม่แจกนะ
อ้าวแจก
แบบว่ามีแต่ผมโดนแจกนะ
คนไหนอะครับ
ยากเลยทีนี้ ลองแบบ
ลองถามเลยครับว่าไปหน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน BBC
ลองพูดในบอลได้ไหมว่ามีแบบ เมื่อเดี๋ยวผมดูก่อน
อดัมลาลักหน้ามันไม่ได้เหรอวะ
ใช่ เมื่อ
เพราะว่า
10 นาทีที่แล้วมีใครไป
ไม่ถึง10ไม่ถึง10เมื่อกี้ถึง10หรอไม่ถึง
ผมส่งประมาณ7 นาทีอะ
7 นาทีแล้วก็โดนเดินนู่นเดินนี่อีก
ใช่ใช่
เอาผ่านคันนี้หรือเปล่าครับที่แทงหมอเนี่ย
ฮะ
ฮะ
อ้าว
แทงหมอตอนไหนครับ
เอา2-3 วันที่แล้วอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ป้ายทะเบียน
เอาผ่าน JK ขับอ่ะ
โอ้เยอะแยะ
แทงไหนครับ
เอาผ่าน
ไม่มีนะครับ
มันมี
มีไหมครับ
ไม่มีนะครับ
มีแทงหมออยู่ครั้งหนึ่งนี่
ที่ไหนครับมาเล่นลี่เหรอครับหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับ
สอนอ
หน้าตลาดกลางครับ
สอนอพี่ต๊อดไป
เรียกเขาไปสอน
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไปสอนอ
โอเคไม่ใช่ก็แล้วไป
ไปสอนอพี่เดี๋ยวเขามาคุย
ไอ้กูว่าแล้วไอ้แฟงไปกระทืบหมอสองคน
อ๋อเหรอ ไม่แจกผู้หญิงคนนี้เขาบอกไม่แจกแล้วไอ้หลังมันโทรมาหาผมได้ไง
กูก็ไม่รู้
มึงใคร
<laughs>
มึงชื่ออะไร อย่างเงี้ย
เอาถาม
เสียงแบบเสียงเหมือนญาติเด็กบ้านอะ
เสียงแม่งเหมือนแบบดีดจัดเลยอะ
ก็นั่นแหละก็ติดเรื่องไงผมอยากเล่นวันเนี้ยวันที่หนึ่งเนี่ยอยากเล่นก็ถ้าติดก็เล่นไง เออก็บอกว่าไม่พร้อมก็ตามนั้นนะครับอยากเล่นเพราะวันที่หนึ่งวันพรุ่งนี้ลุงวันนี้ลุงมาไง
ใช่รอคุยกับตำรวจ
อ๋อตำรวจที่ให้เบอร์นะ
ใช่
ลุงก็มาแล้ว
บอกว่าเขาไม่
พรุ่งนี้วันเสาร์ด้วยไม่เหงาแน่นอน
ใช่
แล้วถ้าไม่ให้แล้วจะรู้ได้ไง
ใช่ใช่ผมก็เลยรอถามกับเขาเนี่ย
ครับ
พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนถ้าได้เล่นนะ ลุงบอกว่าสาเตรียมไว้ว่าจะวันนี้วันที่หนึ่งเนี่ย ไปถามดิไปถามเลย
ไม่รอเขามาเขาไล่เคสอยู่พี่
แล้วเนี่ยมาถามตำรวจผู้นี้ก่อนเนี่ยคนรุ่นใหญ่ เออ
ถามเนี่ย
แค่เกมคิดเยอะคนดู
รอครับพี่ รอครับตลอดครับ
มันก็ต้องโดนกดดันให้คนอื่นเขางัดร้านไง
ครับตลอด
ว่าไงครับ
เมื่อกี้ มีตลอไปหน้าบ้าน BBC ครับ
ตลอไปหน้าบ้าน BBC
เอางี้คุณตำรวจครับคือผมถามหน่อยนะถ้าสมมุติว่าผมแจ้งแล้วผมส่งโลให้ว่ามีคนโดนขังบ้านอย่างเงี้ยตำรวจสามารถบอกเบอร์ผู้แจ้งได้ไหมครับ
ตำรวจสามารถบอกเบอร์ได้ไหม
ใช่ครับสมมุติผมแจ้งไปอย่างเงี้ย
บอกเบอร์ผู้แจ้งกับคู่กรณีครับ
เอางี้ผมว่าอันนี้คือเราจะสอบถามเรื่องอะไรครับเอาให้มันเป็นเรื่องๆเลยดีกว่าคือจะได้คุยกันตรงๆไม่ต้องมาถามว่าอะไรยังไง
เรื่องแบบว่า ก็คือเอาเดี๋ยวผมจะพูดเลย
คือที่เราจะร้องเรียนเราร้องเรียนมาเลยครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
คือ ผมส่ง
ใจเย็นครับตำรวจแค่มาถามเป็นไรหรือเปล่า
เนี่ยผมว่าแต่ผมถามว่าเราจะมา
ไม่เข้าใจ
คือถ้าเราจะร้องเรียนเราก็พูดมาเลยประเด็นที่เราจะร้องเรียน
ไม่ผมถาม
ใช่ไหมเพราะว่าในวอเขาแจ้งมาแล้ว คือเราจะร้องเรียนเรื่องไหนเราก็ร้องเรียนมาจะได้เคลียร์ให้เป็นเรื่องๆไปเราจะ
มันเป็นอะไร
ดิมาหลอกถามว่าไอ้นี่ได้ไหมไอ้นี่ได้ไหมเดี๋ยวผมจะตอบเอง
คุณคิดอะไรขนาดนั้นนะผมบอกแล้วว่าผมมาหลอกถามผมอยากรู้ผมไม่รู้ไงผมก็เลย
คุณจะมาถามเรื่องอะไร
ไม่ผมไม่รู้ผมก็เลยมาถามนี่ไง
ก็พูดมาเลย ก็พูดมาว่าคุณจะร้องเรียนเรื่องอะไรครับ
ร้องเรียนอะไรผมไม่ได้มาร้องเรียนผมแค่มาถาม คุณเป็นอะไรคุณค่อยๆพูดดี ใจเย็นครับ
ผมอยากรู้เฉยๆครับว่า
เออเว้ยเฮ้ย
ถ้ามีแบบ ตำรวจน่ะเขาสามารถบอกเบอร์ผู้แจ้งได้ไหม
ถ้าโดยปกติแล้วไม่ได้ครับ
ถึงไม่ใช่มาลีแต่เธอก็สวยมากนะครับผม
ครับ ทีนี้มันมีเคสผมไงผมมันคือน้องชายผมอะมันโดนแก๊งหนึ่งเขาขังครับ ผมเลยส่งโล ให้น้องผมว่าโดนขังบ้านนู่นนี่นั้น ก็มีตำรวจเขาเข้ามาเขาไม่ได้เข้ามาเขาอยู่หน้าบ้านแล้วทีนี้เหมือนแก๊งนั้นเขาก็มาคุย
ถึงไม่ใช่มาลีแต่เธอก็สวยมากนะเอ้ยของครับของครับ
คุยแป๊บๆแล้วตำรวจเขาก็ออกไป
ของครับ
ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันก็มีเบอร์
เออ
แล้วก็มีเบอร์แปลกเบอร์หนึ่งผม
มาถึงใส่เป็นชุดเลยก็แค่ถามไอ้เหี้ยกูรู้กูคงไม่ถามหรอก
อันเนี้ยผมฟังเสียงเขาก็มาตะโกนโวยวายใส่ผมใครมึงใครเหมือนแบบอยากรู้ชื่อผมจัดเลยว่า แบบเป็นอะไรทั้งๆที่ผมก็ไม่รู้จักเขาใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ผมก็ให้น้องผมโทรแล้วทีเนี้ยเขาก็โวยวายอีก แต่พอเป็นคนที่แบบเขาเมมเบอร์อะเขาพูดเพราะ ใช่ แล้วทีเนี้ยผมก็รู้แล้วแหละว่าเขาเป็นแก๊งอะไรอะ
เอางี้ครับอ่ะคนไหนเป็นคนโดนโทรไปหาครับ
นี่น้องน้องน้องคนนี้ครับ
คนไหนคนไหนครับ
ผมครับผมหัวม่วงเนี่ยครับ
นี่
เราเป็นคนที่แจ้งมาในข้อความตำรวจใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ของเราเบอร์อะไรนะครับ
379241ครับ
โอเคแป๊บนึงนะครับ
ใช่
แล้วอันนี้ใครเป็นคนไปถึงหน้าบ้าน BBC คนแรก
มาถึงก็ใส่เป็นชุดเลยตำรวจ
อ่ะมิซุโนะเล่าของมิซุโนะมาลยว่ามันกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
เออเสียงแล้วเสียง
เออ มีเคส
บอกลุงด้วยเรื่องนี้ตำรวจเสียงตึงเออ
ใน
ซีเรียส
ไปตาม
ซีเรียสแต่ผมไม่อยากให้
ที่แจ้งมา
ผมก็
ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ไป แล้วเขามาถามว่า
เอา BBC ดีกว่าช่างเถอะตำรวจอะเขาก็
อันนี้มาทำอะไรครับ แล้วผมก็บอกว่ามีคน
เราไม่ได้อยากแจ้งเขานะ
ในบ้าน
เออ เราอยากถาม
แล้วเขาบอกไม่มีครับ ไม่มี บอกเป็นน้องผม
เอางี้แล้วประเด็นคือเราได้แจ้งเบอร์เขาไปให้กับ BBC ไหม
ใช่ครับหลุดไปครับ
ก็คือเอาตอนนั้นคือเขาถามเราว่าอะไรแล้วทำไมเราถึงต้องบอกเบอร์กับของเบอร์ของคนที่เขาแจ้งมาในแชทตำรวจให้ให้กับ
เขาบอกว่าเป็นน้องผมครับเป็นน้องผม
ไม่เขาถามเขาได้ถามคุณหรือเปล่าว่าใครแจ้งผมขอเบอร์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราแค่อยากรู้ว่าทำไมมินซุโนะถึงต้องบอกเขาไปว่าเออว่าแบบเบอร์เนี้ยเป็นคนแจ้งมา
เขาบอกเป็นน้องผมครับ
มันต้องมีที่มา หมายถึงเป็นน้องผมคือยังไง
เป็นน้องในแก๊งครับ
เขาจะมาเป็นน้องกันได้ยังไงเขาโดนขังแล้วมี
แล้วเราตอบไปว่าไง
ผู้แจ้งอ่ะ
ผมก็บอกว่าผมก็ให้เบอร์ครับแล้วเขาบอกเป็นน้องเขา
หมายถึงว่าเราอยู่ดีเราก็เอาเบอร์ในแชทตำรวจบอกเขาไปอะนะ
อยากดูลูอีแก่แหม่มโห
ถูกต้องไหม
เขาถามมาก่อนแล้วผมก็บอกไปครับ
เธอหวังเกียบยูเยื่อง
บอกไป
เนี่ยดู อยู่เยื่อง
ไม่เราแค่ปฏิ
เลื้อนจัดเลยน้องไม่ด่าไม่อะไรไม่พี่ขอโทษ
ไม่มีความจำเป็นที่ต้องบอกเบอร์ถูกต้องไหมถึงแม้จะบอกว่าเป็นน้องหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปบอกเบอร์ของคนอื่นให้กับคนอื่นฟังเข้าใจไหม
ไม่ ขอโทษครับ ใช่
ครับผม
เออเราแค่อยากจะรู้สถานการณ์ว่าทำไมเราถึงต้องแจ้งไปอย่างนั้นเพราะว่ามันปัญหามันคือ โดยปกติแล้วมันไม่ควรบอก เพราะว่าบอกมันไอเรื่องพวกนี้มันเข้าข่ายตำรวจดำได้ ถ้าเกิดเรา อยู่ดีๆเอาเบอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งไปให้อีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ไม่จำเป็น นึกออกใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
แต่คือเราแค่อยากจะรู้สถานการณ์ว่า เออทำไมอยู่ดีๆเราถึง นึกออกใช่ไหมแค่นั้นเลย
นึกออกครับ
ก็คือเราบอกไปเพราะว่าเขาบอกเป็นว่าเป็นน้อง เราก็เลยบอกเบอร์เขาไปอะนะ
ใช่
ถูกต้องไหม
ครับ
แล้วก็คือตามนั้นแหละครับตำรวจของผมผิดเรื่องที่เอาเบอร์ของคนที่แจ้งมาเนี่ยไปแจ้งให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเนาะ แต่ว่าเนี่ยผมต้องแจ้งก่อนว่าน้องอะมันยังเป็น recruit อยู่มันยังเป็นนักเรียนถ้าพูดตรงๆมันยังเป็นนักเรียนซึ่งกฎอะคือลงโทษอะมันมีอยู่แล้วแต่มันอาจจะไม่ได้โดนถึงสถานหนัก อันนี้ผมต้องแจ้งอย่างนี้เราโอเคไหมครับ เออผู้เสียหายคือคนไหนเอ่ย
นี่น้องน้องครับ
ผมครับผม
นั่นแหละ
แต่ไม่
คือลงโทษอะโดนลงโทษอยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ถึงขั้นสถานหนักหรือว่าแบบอาจจะโดนตำรวจดำอะไรแบบนี้
ครับ โอเคไม่ ผมไม่รู้หรอกครับเรื่องลงโทษอะไรอ่ะตอนเนี้ยคือแค่อยากรู้แค่อย่างนั้นนะครับมันให้ไม่ได้ทีหลังก็
ผมแค่อยากรู้ว่าคำเขาพูดยังไงอ่ะแบบ
ใช่ใช่
ไม่ใช่เหมือนว่าเขาไม่ได้พูดว่าน้องอะไรนะ เหมือนเขาน่าจะจี้ถามอ่ะแบบลุมถามเขาว่าแบบ
ใช่ ผมขอขอผมขอความจริงได้ไหมเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรบ้างอ่ะไม่คุณให้
เบอร์ใคร พูดมาเลย
ก็ผมขับรถไปหน้าบ้านใช่ไหม
ใครเป็นคนแจ้งครับ
อ่ะครับ
เขาบอกว่ามีอะไรครับผมก็บอกว่ามีเคสแจ้งมาว่า โดนขังอยู่ในบ้าน
อ่าใช่ครับ
เขาแล้วเขา ก็บอกว่า
พูดเลยครับพูดเลยผมไม่เอาเรื่องหรอกครับ พูดเลย
ขอความจริงอะครับไม่โกหก
ที่พูดในวอลมาว่าอะไรเขาบอกว่ามีหมายสารหมายค้นอะไรคือเราไม่ค่อยเข้าใจคือเอาง่ายๆว่าเอาคือเรื่องมันก็คือเราอะโดนเหลี่ยมถูกต้องไหมแล้วเราไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เราก็เลยบอกว่าอ๋อเบอร์เนี้ยเป็นคนแจ้งมาว่ามันมีคนอยู่ในบ้านคือเราพูดประมาณนี้ถูกต้องไหมถ้าให้เราแบบคิดเอาเองว่าเหตุการณ์มันคืออะไร
ใช่ มันผิดเอาสมมุติถ้าเป็นไม่ใช่
คือมีสโนใจเย็นๆก่อนมันไม่ได้ผิดถึงขั้นร้ายแรงขนาดแต่ว่ามันผิดมันผิดอยู่แล้วแหละถ้าเกิดมันเป็นการจงใจที่จะบอกแต่ว่าใจเย็นๆแล้วก็เล่าแค่นั้นเอง คือ มันไม่ได้แบบว่าคือตอนเนี้ย มันจะออกมาเป็นแบบไหนมันอยู่ที่ว่าเราอะพูดออกมาแบบไหนนึกออกใช่ไหม คือเขาแค่อยากจะรู้ว่าทำไมเราถึงต้องไม่บอก เบอร์เขาแค่นั้นผู้เสียหายเขาแค่ต้องการรู้ในส่วนนั้น
อ่าใช่ประมาณนั้น
เราก็เล่าในส่วนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไป แค่นั้นเลยใจเย็นๆ
ก็ อย่างที่ผมบอกครับเขาบอกเป็นน้องผมเป็นน้องผม
เล่า
แค่นั้นเองเหรอ
แล้วก็ขอเบอร์แล้วผมก็บอกไปครับ
เอางี้นะพี่ตำรวจที่พี่ปล่อยเบอร์ผมมาสมมุตินะอันนี้มองมุมมองผมนะในฐานะแก๊งนะสมมุติถ้าผมเป็นแก๊งเล็กกว่าเขาที่เขาหมั่นอยู่แล้วอย่างเงี้ย ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาโทรมาหาผมเนี่ย
อ่าใช่
เขาแบบล่อซื้อแบบว่าเพชรฟ้าใช่ไหมครับแล้วผมไปรับ
ใช่ เพชรฟ้าเบลล่าง
ชุดแก๊งแล้วผมโดนล่อกระทืบอย่างเงี้ยมันคือการตีกันเลยนะครับ
ครับผมขอโทษด้วยครับ
เพียงเพราะว่าตอนตำรวจไปเปิดชื่อเปิดเบอร์ให้เขาเนี่ย ผมก็เลยอยากรู้ไงว่าเขาขู่อะไรกับคุณหรือเปล่า หรือว่าคุณมีเอี่ยวอะไรอะเชื่อแบบ
มันคิดได้หลายแบบเราต้องพูดอย่างนี้ดีกว่ามันคิดได้หลายแบบครับถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วอะ
ผมไม่ได้มองว่าแบบคุณแบบโดนอันเนี้ยคุณบอกว่าเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบผมฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ถ้าแบบโดนโดนจี้โดนแบบอะไรอย่างเงี้ย ผมพอเข้าใจแต่คุณบอกว่าเขาพูดว่าแค่เป็นน้องอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ให้เบอร์ไปมันเลยแบบฟังไม่ค่อยออกอะถ้าเป็นน้องกันจริงแล้วเขาจะแจ้งทำไมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นั่นแหละเราก็ต้องรับฟังเพราะว่าเขาเป็นผู้เสียหายเนาะของ
นั่นแหละ
ครับ
ในเรื่องเนี้ยนั่นแหละคือคราวหน้าคราวหลังมันก็คือง่ายๆเลยถ้าเกิดเวลาที่ใครจะขออะไรอะเราจำไว้อย่างนี้ก่อนเวลามีใครมาแจ้งอะไรเราไม่ควรบอก
อ่ะ
รูปพรรณสันฐานของผู้เสียหาย
แล้วไม่โอเคผมขอเพิ่มเติมอีกหนึ่งคืออันเนี้ยรอบที่ผมแจ้งไปเนี่ยมันเป็นรอบที่สองรอบแรกอะมันมีตำรวจสองคนอะเขา
อันนั้นเข้าไป
ใช่เขาก็เข้าไปเขาเคลียร์ให้แล้วครับ
เคลียร์ให้เลยดีดี
แล้วทีเนี้ยเหมือนน้องผมก็ไป
ใช่ใช่
อ่าครับ
โดนขังอีกแล้วทีเนี้ยผมก็เลยแจ้งไป
โดนที่โรงพยาบาลผมก็เห็นโดนที่โรงพยาบาล
ใช่
แล้วก็อันนี้ไป
รอบแรกเขาก็ไปค้นเขาก็ไปเจออะไรเขาก็แบบ
อ่าครับ
พาเอาออกมาได้ครับแล้วทีนี้เหมือนก็ไปโดนต่อรอบสองก็เลยต้องไปแจ้งอีก
ใช่ ก็คือตามเกมอะครับมันมีอยู่แล้วในขังบ้านไม่งั้นผมไม่มาแจ้งมั่วหรอกครับ ผมเห็นนะ
ใช่
เข้าใจครับ
แล้ว
อ่า
ต้องอันนี้ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้น่า
ครับไม่เป็นไรครับผม
ขอโทษด้วยครับ
มันน่าจะติดเคสโจร
ขอโทษครับ
ครับครับครับงั้นขอเหมือนกันครับขอฝากจัดการให้หน่อยครับไปดูให้หน่อย
กันอยู่ส่วนหนึ่ง อ่าได้ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอโทษครับ
ได้ครับ
ครับผมครับ
ขอโทษครับ
อันนี้ต้องขอโทษนะครับ
ครับครับ
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
อะไร
เด็กพี่นั่งอยู่นั่นอะ
เออเดี๋ยวไปรับมา คุณมาขึ้นมา โหลคุณ ขึ้นมา
หืม
ขึ้นมาดิ
พี่ขอแนนขึ้นรถได้ไหม โอเค โอเค
ขึ้นมาขึ้นมา
สรุปเป็นพี่น้องกันกับ BBC
นั่งข้างเลยนั่งข้างเลย
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาได้
ทำไมพี่ไม่เรียกค่าเสียหายมาพี่
พี่เปาไว้ข้างหลังก็ได้พี่นั่งข้างกันไปเลย
โอ้โห
ได้นั่งได้พี่นั่งได้ไม่ซีไม่ซี
โอ้โห ให้กูมาแหละ ไม่ตามจริงอ่ะกูอยากพูดคำนี้นะว่าขอดูบัตรประชาชนตำรวจได้ไหม นามสกุลอะไรอ่ะ
เออใช่ผมว่าแม่
เหี้ยแต่แบบ
เออเออ
งน่าจะมีเอี่ยวแม่งพูดปั๊บปั๊บไปเลยนะพี่
มัน
ใช่มันเสียเหลี่ยมง่ายโพดอ่ะเออให้เบอร์ผู้เสียหายอย่างเงี้ยแต่มันรู้อยู่แล้วว่าเป็นเราเว้ยเพราะมันมีรถเราไปจอดหน้าบ้านงงป่ะ
แถมให้เบอร์ด้วย ใช่อืม
เผลอๆมันบอกด้วยตั้ม JK อะไรเงี้ย
เออ มันเห็นรถเราอยู่แล้วแล้วมันก็รู้อยู่แล้วตั้งใจรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนแจ้ง
เอออืม
เอาง่ายๆเราทำอะไรมันรู้อยู่แล้วเว้ยแต่เราอิงแค่ตามในเกมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราโตแล้วไงมันไม่ใช่เด็กอ่ะเราดูออกอ่ะ มันก็รู้อยู่แล้วว่า JK เป็นคนแจ้งอ่ะ
มันจะเนียนกว่านี้อ่ะถ้าไม่ใช่เฮียหลังมันโทรมาหาผมอ่ะเอาคนอื่นแบบผู้หญิงอะไรก็ได้โทรมาหาผมอ่ะ แต่มันรู้อยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยโทรไปเจอผมมันก็เนี่ย
มัน เป็นเบอร์เพื่อไว้ ตอนมันคุยกับพี่มันคุยดีนะก่อนจะมันจะมีเรื่องกันอ่ะ
<laughs>
ไอ้หลังอ่ะ มาหาพี่ที่อีกเมืองด้วย กูอยากโดนล่อซื้อว่ะแล้วมาแทงเนี่ย แล้วเล่นเลยอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอพี่
ก็วันที่หนึ่งไง มึงรู้ไหมนะวันที่หนึ่งครับมันต้องมีตีนั่นน่ะมีเรื่องกันอ่ะ
วันเนี้ยวันเนี้ย่
ใช วันที่หนึ่งอ่ะ
ใครบอกพี่
อ้าว
เขาอยู่วันถึงวันที่5นะ
เฮ้ยมึงรู้อะไรเบ้างเนี่ยยอด
เอาเหรอ
วันที่หนึ่งเขาทำอะไรกันอะ
วันที่หนึ่งเขาไม่ได้ทำเลย
นั่นไงกูว่าแล้ว
เอาเขาทำเหรออ่ะ ไม่แต่วันที่สามพี่ก็ไปแล้วนี่
ไม่รู้ไม่รู้ อ๋อมึงก็
แล้วสมมติถ้าตีไม่จบวันที่หนึ่งอ่ะ
ดูเดี๋ยวมันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ส่งโลให้ตลอดเลยป่ะพี่
บอกไปแล้วไม่ต้องส่ง ไม่เขาเช็คไอ้นี่ไง ไอ้ที่ของไง วันนี้ผมต้องส่งของขึ้นของ ตำรวจจะมาไหม แล้วมัน
ไม่มาหรอกพี่
อีกอย่างหนึ่งนะที่จะบอกอะไรให้ฟัง ไปมีปัญหากับไอ้นั่นถอดหูฟังอะไปยืนบัฟไอ้นั่นถอดหูฟังอะทำอะไรไม่ได้อะ ดูแล้วไม่มีมันไม่เห็นเราขับมาบ้านนะไม่เห็นรถเราก็ดูมันจะแวะขับเข้ามาชนไหม อยากเห็นตัวหลุด
มันมีเหลี่ยมของมันอยู่พี่ เชื่อมดิ
อืม
มันก็ขับแบบ ออกไปข้างนอกแล้วก็ขับเข้ามาแล้วก็เจอเอ๊ะ อะไรวะ
ใช่
ยังไม่อ่านแชทเฟซอีก
แชทเฟซไหนโอ้ได้ครับพี่ดีโชว์ได้ครับไหน ได้ครับ เฮ้ยขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่เดโชขอบคุณครับ อะไรอ่ะ โอ้โห
อีแหม่ม
นายพัดไอ้เหี้ยพี่เดโชพายพัดไปเลี้ยงเรื่องดูหน้ามันดิเหมือนฝืนไปอ่ะไอ้เหี้ย พี่เดโชผมขอเปิดด้วยไอ้เหี้ยหน้าแม่งเหมือนฝืนไปอ่ะดูดิ หน้าแม่งเหมือนฝืนไปอ่ะดูดิ อันนี้สภาพอย่างเงี้ย 4-5 คำอิ่มพี่เดโชเชื่อผม 4-5 คำอิ่มพี่ชาย โอ้สภาพนี้ 4-5 คำอิ่ม ไม่เห็นมีตำรวจมาวะแจ้งไม่มายัง ยอด